ข้อความหนุนใจจากพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยห้าข้อสี่และลูกาข้อสิบ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง จงพักสงบอยู่ในการสถิตอยู่ด้วยของเราเถิดในขณะที่เจ้าเข้ามาใช้เวลาด้วยกันกับเรา ความคิดของเจ้าก็มักเต็มไปด้วยความกังวลถึงปัญหาและแผนการของวันนี้ จงนำใจของเจ้ากลับมาหาเราเพื่อที่เจ้าจะได้รับการฟื้นฟูเสียใหม่ จงเพ่งมองมาที่เราและให้การสถิตอยู่ด้วยของเราชโลมจิตใจของเจ้าให้ชุ่มชื่น แล้วจะ เราจะเตรียมเจ้าให้พร้อมเผชิญกับทุกสิ่งในแต่ละวันเจ้าจะได้รับกำลังและความเข้มแข็ง เมื่อเจ้าสละเวลาจากสิ่งอื่นๆแล้วเข้ามาหาเรา พระองค์เจ้าข้า เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่วันนี้เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์แรกของปี สองพันยี่สิบสอง ขอพระเจ้าทรงโปรดรวมใจของพี่น้องทั้งที่อยู่ในบ้านและที่ในห้องประชุมแห่งนี้เป็นหนึ่งเดียวกันพร้อมใจกันที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ในบ่ายวันนี้ ให้เราเพ่งมองที่พระคริสต์จดจ่อที่พระองค์ขอทรงโปรดชำระล้างความผิดบาปเพื่อจะไม่มีอุปสรรคใดๆที่จะขัดขวางเราในการเข้าเฝ้าพระองค์ขอทรงโปรดเงี่ยพระกรรณสดับฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้คำอธิษฐานของเราจะเป็นเครื่องหอมที่พระองค์ทรงโปรดปราน ขอความโปรดปรานของพระองค์เป็นดังโล่ที่จะโอบล้อมพี่น้องทุกคนให้ปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวง ขอทรงโปรด ประทานดินดีในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายให้พระคำของพระองค์ที่จะสามารถหยั่งรากลึกสามารถยืนหยัดในพระองค์แม้ความทุกข์ยากลำบากที่จะมากล้ำกลายความกังวล แล้วก็ความรู้สึกที่หวั่นไหวเสมือนขวากหนามที่ปกคลุมเรา ให้เราสามารถที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคงในชีวิตเกิดผลของพระวิญญาณอย่างมากมาย เราขอที่จะหันมานับพระพรของปีที่ผ่านมา ถึงการช่วยเหลือที่เกินคาดหมายของพระองค์และการจัดเตรียมที่เลิศประเสริฐของพระองค์เพื่อเราจะมีความมั่นใจในการก้าวเดินต่อไปในปี สองพันยี่สิบสอง อย่างสง่างามเรากราบทูลทุกสิ่งนี้ในพระนามอันบริสุทธิ์แห่งองค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ให้เราที่จะนมัสการนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ผ่านบทเพลงนับพระพรนะคะ เราผ่านมาปีที่ผ่านมาทั้งปี เรานับพระพรและจดจ่อที่พระคำของพระองค์ผ่านทางเนื้อเพลงทั้งหมดนะคะ ขอพี่น้องที่จะนมัสการด้วยกันผ่านเสียงเพลง แม้ความทุกข์ลำบากเกิดขึ้นแก่ท่านเมื่อใด มีภาระหนักมากท่านคิดว่าแบกไม่ไหว หันมานับพระพรย้อนดูนับทีละอัน และแต่จริงแน่แล้วพระเจ้าทรงโปรดช่วยท่าน นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน แม้บุคคลทั้งปวงมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่พระเจ้าสัญญาให้พรจนนับไม่ไหว รับพระพรซึ่งทรัพย์สินเงินทองซื้อไม่ได้ และพระเจ้าประทานบำเหน็จจนเหลือบรรยาย นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน เวลาท่านต่อสู้จะเป็นการเล็กหรือใหญ่ อย่าละอาอ่อนใจพระผู้เป็นเจ้าอยู่ใกล้ จงนับดูพระพรเพราะทูตสวรรค์ป้องกัน ช่วยปลอบโยนดวงจิตท่านจนตลอดสิ้นทาง นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน ให้เราถวายอีกเพลงหนึ่งด้วยกันในเพลง ข้าขอติดตามพระเยซูดีกว่า ข้าขอติดตามพระเยซูดี กว่าไม่ว่านำทางไหนข้าจะตาม โลกนี้มีความสุขซึ่งอาสูญได้แต่ข้ากระหายสุขซึ่งไม่ตาย พระเจ้าทรงเราเพื่อเกียรติพระองค์เองแต่ทรงยินดีไม่ ติดตามพระเยซูชื่นชูดวงใจ เพราะว่าทรงทำให้ข้าอิ่มใจ มาดแม้นความยากมีอยู่ในทางเดิน หรือต้องเผชิญทุกโศกมืดมัว ข้าไม่กลัวเพราะพระองค์อยู่เคียงข้าง นำไปถึงปลายทางโดยปลอดภัย สะท้อนความอายคอยหน้าเพื่อตัว องค์คริสต์โลหิตไถ่ข้าจนตาย ชื่นใจเพราะว่าข้าได้ร่วมลำบากเหนื่อยยากเพียงใดพระองค์อยู่ใกล้ ข้าตามพระเยซูด้วยความเต็มใจ ทุกข์ร้อนเพียงใดข้าก็ไม่กลัว เจ็บหัวปวดร้าวดวงใจก็ยอมทน เพราะว่าเราทูตสวรรค์พร้อมยน แม้ว่าจะคงจะถึงความแรงใด เพราะว่าพลังไกลเป็นของเชื่อ จะทนความทุกข์ความเจ็บและความตาย ไม่ช้าข้าไปสวรรค์สบาย พระธรรมอ่านพระธรรมสลับด้วยกันในฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งถึงสิบ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพยานมากมายอยู่รอบข้างอย่างนี้ แล้วก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เรายังคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทนในการแข่งขันที่อยู่ข้างหน้าเรา โดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พระองค์ทรงสู้ทนต่อกางเขน เพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ ทรงถือว่า
ความอับ
อายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ทั้งทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ผู้ทรงยอมทนต่อการคัดค้านของคนบาป เพื่อท่านจะไม่อ่อนล้าและไม่ท้อใจ
ในการต่อสู้กับบาปนั้น ท่านยังไม่ได้สู้จนถึงกับต้องหลั่งเลือดเลย
และท่านได้ลืมคำเตือนที่พระองค์ทรงเตือนพวกท่านในฐานะที่เป็นบุตรว่า บุตรชายของเราเอ๋ย อย่าละเลยต่อการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าท้อใจเมื่อพระองค์ทรงตักเตือน
เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และเมื่อพระองค์ทรงรับใครเป็นบุตร พระองค์ก็ทรงเฆี่ยนตีคนนั้น
ท่านทั้งหลายจงสู้ทนเอาเถิด เพราะเป็นการตีสอน พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อท่านเหมือนท่านเป็นบุตรของพระองค์ เพราะว่ามีบุตรคนไหนบ้างที่บิดาไม่ตีสอน
แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้ถูกตีสอนเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ท่านก็ไม่ใช่บุตร แต่เป็นลูกนอกกฎหมาย
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นเราทั้งหลายมีบิดาเป็นบุตรที่ตีสอนเรา และเราก็นับถือบิดานั้น เราจึงยิ่งควรอยู่ใต้บังคับของพระบิดาแห่งจิตวิญญาณ และดำรงชีวิตอยู่ไม่ใช่หรือ
เพราะบิดา
ที่เป็นมนุษย์ตีสอนเราเพียงชั่วเวลาเล็กน้อยตามความเห็นดีเห็นชอบของพวกเขา แต่พระองค์ทรงตีสอนเพื่อประโยชน์ของเรา เพื่อเราจะมีส่วนในความบริสุทธิ์ของพระองค์
เอเมน เพราะนั้นให้เราที่ประชุมเราจะถวายเพลงด้วยกันอีกหนึ่งเพลง เราคิดถึงพระกรุณาและก็ความเมตตาของพระเจ้าที่มีให้กับเรานะคะ โดยผ่านบทเพลงพระกรุณาและปราณีนะคะ แล้วก็ตามด้วยเราจะมีบทเพลงพิเศษก็คือที่กางเขนนะคะ
There's a place where mercy reigns and never dies. There's a place where streams of grace flow deep and wide, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white, I owe all to you. I owe all to you. There's a place where sin and shame are powerless.
Where my heart is peace with God, forgiveness. All the love I've ever found comes like a flood, it's flowing down. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white, I owe all to you. I owe all to you. Here my hope is found, here on holy ground, here I bow down, here I bow down, here arms open wide, here you saved my life, here I bow down, here I bow. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white, I owe all to you. I owe all to you, Jesus. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day.
บนภูเขาซึ่งอยู่ไกล ได้แลเห็นไม้กางเขน เป็นรอยแห่งความทุกข์และความอาย แต่ใจข้ารักกางเขน ที่พระคริสต์ถูกตรึงตาย ไถ่คนบาปให้รอดพ้นจากอบาย ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ไม้กางเขนโบราณนั้น ชาวโลกากันดูหมิ่น แต่ข้ารักกางเขนยิ่งนักหนา เพราะพระเยซูคริสต์เจ้า สละเราในเมืองฟ้า เสด็จมาเพื่อยอมตายบนกางเขน ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ที่กางเขนโบราณนั้น ข้าได้เห็นรัศมี พระโลหิตพระองค์ได้หลั่งไหล เพื่อจะ
เอเมน ขอบคุณ